ในประวัติศาสตร์สมัยใหม่เราได้ยินเรื่องเล่าเกี่ยวกับวัตถุลึกลับบนท้องฟ้าอยู่บ่อยครั้ง บางเหตุการณ์ถูกปัดทิ้งว่าเป็นเพียงจินตนาการบางครั้งก็ถูกอธิบายว่าเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ แต่มีบางเรื่องที่ยังคงเป็นปริศนามาจนถึงปัจจุบัน หนึ่งในนั้นคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ที่หมู่บ้านโวโรเนซ ประเทศรัสเซีย เหตุการณ์ที่ผู้คนจำนวนมากอ้างว่าได้เห็นกับตาตัวเองยานประหลาดขนาดมหึมาและสิ่งมีชีวิตที่ไม่ใช่มนุษย์ นี่คือหนึ่งในบันทึกลึกลับที่ยังคงทำให้คนทั่วโลกตั้งคำถามว่าเราคือเผ่าพันธุ์เดียวในจักรวาลจริงหรือไม่ บทที่หนึ่ง เหตุการณ์เริ่มต้น วันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง เมืองโวโรเนซ ประเทศรัสเซียท้องฟ้ายามเย็นที่ควรจะมืดสนิทกลับเต็มไปด้วยความผิดปกติ เวลาประมาณ ห้าโมงครึ่งผู้คนที่อยู่แถวสวนสาธารณะรวมถึงเด็กนักเรียนหลายคนต่างสังเกตเห็นแสงเรืองสีส้มอมแดง ปรากฏขึ้นบนท้องฟ้าแสงนั้นไม่เหมือนแสงดาว และไม่ใช่แสงไฟจากเครื่องบินที่พวกเขาเคยเห็น มันสว่างจัดราวกับเปลวไฟแต่กลับลอยนิ่งอยู่กับที่ ไม่กี่นาทีถัดมาแสงนั้นเริ่มขยับช้าๆราวกับว่ามันมีชีวิต มันลดระดับลงจากฟากฟ้าเคลื่อนตัวต่ำลงมาทีละน้อย สายตาของผู้คนทุกคู่จับจ้องไปที่วัตถุ ปริศนา ไม่มีใครพูดอะไรออกมา เสียงรอบข้างเงียบสงัด แม้แต่เสียงนกร้องที่มักจะได้ยินในยามเย็นก็พลันหายไป ความเงียบผิดปกติปกคลุมไปทั่วทั้งบริเวณ หลายคนเริ่มรู้สึกถึงแรงกดดันบางอย่างในอากาศ คล้ายกับว่าบรรยากาศรอบตัวหนักแน่นขึ้น บางคนถึงขั้นบอกว่ารู้สึกหายใจไม่สะดวก เด็กนักเรียนกลุ่มหนึ่งพยายามชี้มือขึ้นไปบนฟ้า พร้อมตะโกนเรียกให้ผู้ใหญ่ดูว่านั่นไม่ใช่ดาวตก เพราะมันไม่ได้เคลื่อนลงมาด้วยความเร็วเหมือนวัตถุที่หล่นจากอวกาศ แต่กลับลอยช้าๆอย่างมีการควบคุม วัตถุลึกลับนั้นเปล่งแสงวูบวาบเป็นจังหวะบางครั้งสว่างจ้า บางครั้งหรี่แสงลงจนเกือบมองไม่เห็น แต่ไม่ว่ามันจะเปลี่ยนแปลงอย่างไร ทุกคนก็ยังคงยืนยันตรงกันว่า สิ่งที่พวกเขาเห็นไม่ใช่สิ่งที่ธรรมชาติบนโลกนี้สร้างขึ้นจากท้องฟ้าที่เคยเงียบสงบ กลายเป็นฉากเริ่มต้นของเหตุการณ์ลึกลับที่จะทำให้ผู้คนทั้งเมืองต้องจดจำไปตลอดชีวิต บทที่สอง ยานปริศนา หลังจากแสงสว่างประหลาดลอยต่ำลงจนชัดเจน ผู้คนเริ่มเห็นรูปร่างของวัตถุมันมีลักษณะเป็นจานกลมขนาดใหญ่ เส้นผ่าศูนย์กลางเท่ากับอาคารสองชั้นรวมกัน ผิวด้านนอกเรียบมันวาวคล้ายโลหะสีเงินอมเทามีแสงสว่างเล็กๆเด่นอยู่รอบตัว ยานไม่ได้ลอยนิ่งเพียงอย่างเดียวมันหมุนตัวช้าๆและขยับขึ้นลง ราวกับกำลังสำรวจพื้นดินใต้ตัวเอง เมื่อมันสัมผัสพื้นดินเสียงเหมือนโลหะหนักบดกับพื้นเงียบสนิท ไม่มีแรงสั่นสะเทือนใดๆที่เกิดขึ้นกับอาคารหรือพื้นดินใกล้เคียง แต่รอบๆกลับเกิดอากาศร้อนขึ้นทันที ผู้ที่ยืนใกล้ๆรู้สึกเหมือนลมร้อนพัดผ่านผิวหน้าและแขน พื้นดินตรงใต้ยานเกิดรอยไม่เป็นวงกว้าง ราวกับถูกไฟความร้อนสูงเผาและดินบางส่วนเปลี่ยนสีจากน้ำตาลเป็นดำ ทันใดนั้นช่องเปิดเล็กด้านข้างของยานสว่างขึ้น มีแสงสีขาวเจิดจ้าเหมือนโคมไฟแรงสูงพุ่งออกมา ผู้คนบางคนต้องหลบตาเพราะความสว่างตัดสายตาออกไปชั่วขณะ แต่เพียงไม่นานรูปร่างของสิ่งมีชีวิตก็ปรากฏชัดขึ้น สิ่งมีชีวิตนั้นสูงเกือบสามเมตร ตัวผอมสูงแขนยาวผิดสัดส่วนศีรษะใหญ่ มีดวงตากลมโตสีดำสนิท พวกมันไม่พูดแต่เคลื่อนไหวช้าๆ เหมือนกำลังสำรวจรอบตัว ด้านข้างยังมีหุ่นหรือสิ่งก่อสร้างขนาดเล็กที่เคลื่อนไหวคล้ายหุ่นยนต์เดินตาม ผู้คนต่างตื่นตะลึงแต่ไม่มีใครกล้าเคลื่อนไหวมากเกินไป บรรยากาศเงียบสนิทเหมือนถูกกดไว้อย่างมหาศาล บางคนบอกว่ารู้สึกได้ถึงแรงกดดันทางจิตใจแรงดึงดูดบางอย่างที่ชวนให้ตัวแข็งทื่อ เด็กบางคนกรีดร้องและร้องไห้ออกมาโดยไม่สามารถควบคุมตัวเองด้วยความรู้สึกกลัวและทึ่งปะปนกันไปทุกคน ยานและสิ่งมีชีวิตคงอยู่บนพื้นดินไม่กี่นาที ก่อนที่มันจะยกตัวขึ้นช้าๆลอยสูงขึ้นเหนือท้องฟ้า สายตาของผู้คนจับตามองจนสุดความสามารถแสงวูบวาบรอบยานสว่างจ้าและมืดลงเป็นจังหวะ จนกระทั่งมันพุ่งขึ้นฟ้าอย่างรวดเร็วและหายไปทันที เหลือเพียงรอยไหม้บนพื้นและความเงียบสงัดที่ยังหลงเหลือ เหตุการณ์นี้ทำให้ชาวบ้านวโรเนสจดจำได้อย่างแม่นยำ หลายคนที่เห็นเหตุการณ์ตรงกันยืนยันว่ามันไม่ใช่เครื่องบินหรือบอลลูน ไม่มีเสียงเครื่องยนต์ไม่มีแสงไฟแบบยานพาณิชย์ สิ่งที่พวกเขาเห็นคือวัตถุและสิ่งมีชีวิตที่ไม่สามารถอธิบายด้วยเทคโนโลยีมนุษย์ในเวลานั้น บทที่สาม การปรากฏตัวของสิ่งมีชีวิต เมื่อช่องเปิดของยานสว่างขึ้น สิ่งมีชีวิตที่เดินออกมาปรากฏตัวอย่างชัดเจนต่อหน้าผู้คน สิ่งมีชีวิตแต่ละตัวสูงเกือบสามเมตรผอมสูงแขนยาวผิดสัดส่วน มือมีนิ้วเรียวยาวและปลายนิ้วเป็นเหมือนปลายเล็บที่แหลมเล็กน้อย ศีรษะใหญ่กว่าปกติดวงตากลมโตสีดำสนิท ส่องประกายสะท้อนแสงไฟรอบๆ พวกมันเคลื่อนไหวช้าๆ แต่มั่นคงเหมือนทุกการเคลื่อนไหวมีวัตถุประสงค์ชัดเจน ร่างกายของพวกมันมีสีเทาอมเขียวอ่อนคล้ายผิวหนังของสัตว์เลื้อยคลานแต่เรียบและเรียบลื่น สิ่งที่ทำให้ผู้เห็นเหตุการณ์ตื่นตะลึงมากที่สุดคือจำนวนของสิ่งมีชีวิตพวกมันไม่ได้ออกมาทีละหนึ่งหรือสอง แต่มีหลายตัวเดินเรียงตามแนวเส้นประสานกันราวกับจัดแถว บางตัวถืออุปกรณ์ไม่ทราบชนิดมือของมันกวาดไปเหนือพื้นดินและวัตถุต่างๆที่อยู่รอบๆ โดยไม่มีความเสียหายแต่เหมือนกำลังตรวจสอบและวัดค่าอะไรบางอย่าง เด็กนักเรียนบางคนกรีดร้องและวิ่งหนี แต่พวกผู้ใหญ่ที่อยู่ใกล้ไม่กล้าเคลื่อนไหว พวกเขาทั้งหมดจับจ้องด้วยความกลัวและตื่นตะลึง สิ่งมีชีวิตเหล่านี้ไม่ได้ส่งเสียงพูด แต่พวกมันสื่อสารด้วยการเคลื่อนไหวและสายตา ราวกับกำลังประเมินผู้คนตรงหน้า การเคลื่อนไหวมีความช้าและราบรื่น แต่เต็มไปด้วยพลังงานที่ไม่สามารถมองเห็นด้วยตาเปล่า นอกจากสิ่งมีชีวิตแล้ว ยังมีวัตถุขนาดเล็กคล้ายหุ่นยนต์ที่ออกมาพร้อมกัน มันเคลื่อนที่เร็วกว่าและบางครั้งหมุนตัวเหมือนสแกนพื้นที่ ผู้คนบางคนรายงานว่ามันเปล่งแสงเป็นจังหวะและสามารถทำให้สิ่งของรอบตัวสั่นเล็กน้อย แต่ไม่ได้สร้างความเสียหายใดๆ เหตุการณ์เกิดขึ้นเพียงไม่กี่นาที แต่ผู้คนต่างจำรายละเอียดได้อย่างแม่นยำ บางคนถึงกับบอกว่าสายตาของสิ่งมีชีวิตเหล่านี้ช่างเจาะลึกเหมือนสามารถอ่านความคิดได้ บรรยากาศเต็มไปด้วยความเงียบและตึงเครียด แม้ไม่มีเสียงใดๆ แต่ความรู้สึกกลัวและทึ่งผสมกันอย่างชัดเจน ทันใดนั้นมีเหตุการณ์ที่ทำให้ผู้คนจำนวนมากตกใจ เด็กชายคนหนึ่งถูกสิ่งมีชีวิตชี้ไปตรงหน้า เพียงเสี้ยววินาทีเขาก็หายไปต่อหน้าต่อตาทุกคนกรีดร้องด้วยความตกใจ แต่เพียงไม่กี่นาทีต่อมาเด็กชายคนนั้นกลับปรากฏตัวอีกครั้ง ยืนอยู่เหมือนเดิม แต่สายตาของเขาเต็มไปด้วยความสับสนและความหวาดกลัว เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเพียงครั้งเดียว แต่กลับสร้างความทรงจำและความตื่นตระหนกให้ชาวบ้านไปตลอดชีวิต บทที่สี่ เด็กที่หายไปและความลึกลับรอบเหตุการณ์ เหตุการณ์ที่เด็กชายคนนั้นหายตัวไปต่อหน้าต่อตา ถือเป็นจุดที่ผู้คนจำได้ชัดที่สุด เด็กชายยืนอยู่กลางสวนสาธารณะ ขณะสิ่งมีชีวิตชี้มาที่เขา ทันใดนั้นเขาก็หายไปเหมือนถูกดูดเข้าไปในอากาศทุกคนพยายามวิ่งเข้าไปช่วย แต่ไม่สามารถหาตัวเขาได้แม้แต่วินาทีเดียว ความเงียบและความตื่นตระหนกปกคลุมทั้งบริเวณ ผู้ใหญ่บางคนกรีดร้องด้วยความหวาดกลัว เสียงสะท้อนของความสับสนดังก้องไปทั่ว เพียงไม่กี่นาทีต่อมา เด็กชายกลับปรากฏตัวอีกครั้ง ยืนอยู่ในที่เดิมแต่มีท่าทางสับสนเขามองไปรอบๆเหมือนพยายามทำความเข้าใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น เด็กบางคนที่อยู่ใกล้กล่าวว่าเขาไม่สามารถพูดอะไรได้ทันที แต่สายตาเต็มไปด้วยความหวาดกลัวและความประหลาดใจ สิ่งนี้ทำให้ผู้คนในบริเวณนั้นยิ่งมั่นใจว่าพวกเขาได้พบกับสิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์ ชาวบ้านหลายคนเล่าว่า หลังเหตุการณ์เด็กชายมีอาการเปลี่ยนแปลงบางอย่าง เขามีความจำเรื่องเวลาที่หายไปไม่ชัดเจนและบางครั้งบอกว่าเห็นภาพแปลกๆ ที่ไม่สามารถอธิบายด้วยคำพูดได้ ผู้ใหญ่บางคนพยายามสอบถาม แต่เด็กชายเพียงพยักหน้าและส่ายหน้าเป็นสัญลักษณ์ของความสับสน เหตุการณ์นี้สร้างความหวาดกลัวและความสงสัยให้กับชาวบ้านเป็นเวลานาน นอกจากเด็กชายแล้วพยานรายอื่นๆ ก็พบความผิดปกติในพื้นที่บริเวณนั้นต้นไม้บางต้นมีรอยไม่เป็นวงกลม ดินบางส่วนมีรอยกดราวกับวัตถุหนักถูกวางทับ แต่ไม่มีร่องรอยการชนหรือความเสียหายแบบเครื่องจักรธรรมดา วัตถุโลหะขนาดเล็กบางส่วนพบกระจายอยู่รอบๆ แต่ไม่สามารถระบุชนิดหรือแหล่งที่มาด้วยความลึกลับเหล่านี้ยังไม่มีคำตอบชัดเจน แต่สร้างความประทับใจและความตื่นตะลึงให้กับผู้ที่เห็นเหตุการณ์ตรงหน้า เหตุการณ์นี้ยังสร้างคำถามมากมายสำหรับชาวบ้านและนักวิจัยหลายคน สิ่งมีชีวิตที่ชี้ไปที่เด็กชายและยานที่ลงมานั้นมาจากไหนพวกมันตั้งใจทำอะไร และเด็กชายได้ประสบเหตุการณ์อะไรระหว่างที่หายตัวไป เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในคืนเดียวกลายเป็นตำนานลึกลับที่ผู้คนยังพูดถึง และเป็นหนึ่งในเหตุการณ์ ยู เอฟ โอ ที่โด่งดังที่สุดในรัสเซีย บทที่ ห้า หลักฐานและการตรวจสอบพื้นที่ หลังเหตุการณ์สิ่งมีชีวิตและยานประหลาดหายไป พยานหลายคนรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นให้มาตรวจสอบพื้นที่ เจ้าหน้าที่และนักวิจัยบางส่วนเดินทางเข้ามาตรวจสอบสวนสาธารณะโวโรเนสทันที พวกเขาพบร่องรอยที่ชัดเจนว่าเกิดเหตุการณ์ผิดปกติ พื้นดินตรงบริเวณที่ยานลงแตะเป็นวงกลมใหญ่ ดินถูกเผาและเปลี่ยนสีจากน้ำตาลเป็นดำ ต้นไม้บางต้นกิ่งหักและใบไม่ราวกับถูกความร้อนสูง แต่ไม่มีร่องรอยการชนจากวัตถุหนัก เจ้าหน้าที่ใช้เครื่องมือวัดอุณหภูมิและสนามแม่เหล็ก พบรังสีบางชนิดสูงผิดปกติ แต่ไม่สามารถระบุได้ว่าเป๊ะ นอกของวัสดุประเภทใด นอกจากร่องรอยทางกายภาพแล้ว เจ้าหน้าที่ยังเก็บตัวอย่างโลหะบางส่วนที่พบกระจายรอบพื้นที่ โลหะเหล่านี้มีพื้นผิวเรียบและแข็งแรงเกินกว่าจะเป็นวัสดุจากโลกในเวลานั้น หลายชิ้นมีรูปร่างกลมและบางส่วนคล้ายกับชิ้นส่วนอุปกรณ์ที่ไม่ทราฟังก์ชัน ผู้เชี่ยวชาญพยายามวิเคราะห์แต่ก็ไม่สามารถสรุปได้ว่าเป็นเทคโนโลยีจากมนุษย์หรือสิ่งมีชีวิตอื่น พยานบุคคลมากกว่าสิบรายถูกสัมภาษณ์ หลายคนไม่เคยรู้จักกันมาก่อน แต่กลับเล่ารายละเอียดตรงกันเกี่ยวกับรูปร่างยาน สีของแสงและลักษณะสิ่งมีชีวิต การตรงกันของพยานจำนวนมากทำให้เรื่องนี้มีน้ำหนักมากกว่าการเข้าใจผิดเพียงอย่างเดียว ชาวบ้านบางคนเก็บบันทึกภาพวาดหรือร่องรอยที่พวกเขาจำได้ ซึ่งบางส่วนตรงกับคำบรรยายของพยานรายอื่น การตรวจสอบทางวิทยาศาสตร์และบันทึกภาพถ่ายที่เก็บได้ แม้จะไม่สามารถยืนยันได้ทั้งหมด แต่ก็ยืนยันว่ามีสิ่งผิดปกติเกิดขึ้นในคืนวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนเหตุการณ์นี้ถูกส่งต่อไปยังนักวิจัย ยู เอฟ โอ ทั้งในรัสเซียและต่างประเทศ และกลายเป็นหนึ่งในคดีลึกลับที่มีหลักฐานทางกายภาพมากที่สุดในโลก คำถามที่ยังคงค้างคาคือ ยานและสิ่งมีชีวิตเหล่านั้นมาจากไหนพวกมันตั้งใจทำอะไรบนโลก และทำไมเด็กชายคนนั้นจึงหายตัวต่อหน้าผู้คนคำตอบเหล่านี้ยังคงเป็นปริศนา แต่ร่องรอยและพยานทั้งหมดยืนยันว่าเหตุการณ์โวโรเนสไม่ใช่เรื่องเล่าที่ถูกสร้างขึ้น บทที่ หก กระแสข่าวและการปิดบัง หลังจากเหตุการณ์โวโรเนสถูกบันทึกและมีพยานจำนวนมาก เรื่องราวก็เริ่มแพร่หลายไปยังสื่อท้องถิ่นและต่างประเทศ ผู้สื่อข่าวเริ่มสัมภาษณ์ชาวบ้าน นักวิจัย ยู เอฟ โอ หลายคนเดินทางมาศึกษาพื้นที่ และเอกสารบางส่วนถูกส่งต่อไปยังนักวิทยาศาสตร์ทั้งในรัสเซียและต่างประเทศ ความสนใจจากสื่อและประชาชนทำให้เหตุการณ์นี้กลายเป็นข่าวใหญ่ แต่ในเวลาเดียวกันก็มีการสังเกตการปิดบังบางอย่างเกิดขึ้น บางสำนักข่าวถูกแนะนำให้รายงานแบบลดความน่าเชื่อถือ บางบทความอธิบายว่าเป็นเพียงภาพลวงตาหรือความเข้าใจผิดของชาวบ้าน บางครั้งรายงานยังระบุว่าเด็กนักเรียนและชาวบ้านอาจประสบอาการตื่นกลัวรวมกับจินตนาการของกลุ่มคน การลดความน่าเชื่อถือเหล่านี้สร้างความสงสัยและความไม่แน่ใจให้กับผู้คนที่ติดตามเหตุการณ์ เจ้าหน้าที่รัฐบาลรัสเซียไม่ได้ออกแถลงการปฏิเสธอย่างชัดเจน แต่ก็ไม่ได้ยืนยันอย่างเป็นทางการ การตรวจสอบของนักวิจัยบางส่วนถูกควบคุมและจำกัดการเผยแพร่ทำให้ข้อมูลบางส่วนยังคงถูกปิดอยู่ภายในหน่วยงาน ความไม่ชัดเจนนี้ทำให้เกิดทฤษฎีสมคบคิดมากมาย ทั้งเรื่องการทดสอบเทคโนโลยีใหม่ของกองทัพการทดลองอุปกรณ์วิทยาศาสตร์ขั้นสูง หรือแม้กระทั่งการพบเจอกับมนุษย์ต่างดาว แม้จะมีการลดความน่าเชื่อถือและการปิดบังบางส่วน แต่พยานจำนวนมากยังคงยืนยันเหตุการณ์ตรงกัน ทั้งรายละเอียดของยานสิ่งมีชีวิตและเหตุการณ์เด็กชายหายตัวต่อหน้าต่อตา เรื่องราวนี้จึงกลายเป็นหนึ่งในคดี ยู เอฟ โอ ที่มีหลักฐานและพยานมากที่สุดในโลก จนถึงทุกวันนี้นักวิจัยยังคงศึกษาและตั้งคำถามต่อเนื่อง กระแสข่าวและการปิดบังทำให้หลายคนสงสัยว่า รัฐบาลหรือหน่วยงานบางแห่งรู้ข้อมูลบางอย่างที่ยังไม่เปิดเผย หรือเหตุการณ์นี้มีความหมายที่มากกว่าการปรากฏตัวเพียงครั้งเดียว สิ่งที่แน่ชัดคือ เรื่องราวโวโรเนสไม่ใช่เพียงเรื่องเล่าท้องถิ่น แต่มันกลายเป็นเหตุการณ์ ยู เอฟ โอ ที่สร้างความสงสัย และความตื่นตระหนกให้กับผู้คนทั่วโลก บทที่ เจ็ด คำถามที่ยังไร้คำตอบและบทสรุป จนถึงทุกวันนี้เหตุการณ์โวโรเนสยังคงเป็นหนึ่งในคดี ยู เอฟ โอ ที่ลึกลับที่สุด ผู้คนยังคงตั้งคำถามว่าสิ่งที่ชาวบ้านเห็นในวันนั้นคืออะไร ยานประหลาดและสิ่งมีชีวิตสูงใหญ่เหล่านั้นมาจากไหน และทำไมเด็กชายคนนั้นจึงหายตัวต่อหน้าต่อตาโดยไม่มีใครเข้าใจเหตุผล แม้ว่าจะมีหลักฐานทางกายภาพเช่น รอยไหม้บนพื้นดิน ร่องรอยต้นไม้ที่เสียหายโลหะประหลาด และพยานบุคคลจำนวนมาก แต่ก็ยังไม่สามารถสรุปคำตอบได้อย่างชัดเจน นักวิจัย ยู เอฟ โอ ทั้งในรัสเซียและต่างประเทศต่างพยายามวิเคราะห์ข้อมูล พยายามหาคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์ ตั้งสมมติฐานว่าบางครั้งเหตุการณ์อาจเกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีลับของมนุษย์ หรือปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่ยังไม่สามารถอธิบายได้ แต่ผู้เห็นเหตุการณ์ตรงกับรายละเอียดมากมาย ทำให้ทฤษฎีเหล่านี้ยังไม่สามารถตอบทุกข้อสงสัยได้ สิ่งที่แน่ชัดคือความทรงจำของผู้เห็นเหตุการณ์และความรู้สึกที่เกิดขึ้นในคืนนั้นยังคงอยู่ในใจของผู้คนหลายคนจนถึงปัจจุบัน มันไม่ใช่เพียงเรื่องเล่าที่ผ่านไป แต่เป็นประสบการณ์ที่ท้าทายความเข้าใจของมนุษย์และยืนยันว่าจักรวาลที่เราอาศัยอยู่ยังเต็มไปด้วยความลึกลับ เรื่องราวโวโรเนสจึงไม่ใช่เพียงตำนานท้องถิ่น แต่กลายเป็นหนึ่งในคดี ยู เอฟ โอ ที่สร้างความสงสัยและความตื่นตระหนกให้กับผู้คนทั่วโลก ความทรงจำของแสงประหลาดยานขนาดใหญ่สิ่งมีชีวิตสูงเกือบสามเมตร และเด็กชายที่หายตัวต่อหน้าต่อตาทำให้เหตุการณ์นี้ยังคงถูกพูดถึงและศึกษาอย่างต่อเนื่อง และบางทีมันอาจเป็นเพียงเศษเสี้ยวของความจริงที่บอกเราว่า จักรวาลนี้ไม่ได้มีเพียงมนุษย์อาศัยอยู่เพียงลำพัง ท้ายที่สุดเหตุการณ์โวโรเนสยังคงเปิดคำถามที่ไม่มีคำตอบอย่างสมบูรณ์ มนุษย์ยังคงตั้งคำถามต่อไปว่าเราคือเผ่าพันธุ์เดียวในจักรวาลจริงหรือไม่ และบางทีเหตุการณ์นี้อาจเป็นเพียงสัญญาณเตือนว่า โลกของเรายังเต็มไปด้วยความลึกลับที่รอการค้นพบ นี่คือเรื่องราวลึกลับของโวโรเนส เหตุการณ์ ยู เอฟ โอ ที่เกิดขึ้นเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า สิ่งมีชีวิตสูงเกือบสามเมตร ยานประหลาดที่ลงสัมผัสพื้นดินและเด็กชายที่หายตัวต่อหน้าต่อตา แม้เวลาจะผ่านไปกว่าสามทศวรรษ แต่ความลึกลับนี้ยังคงท้าทายความเข้าใจของเรา แม้ว่าเหตุการณ์นี้จะถูกบันทึกตรวจสอบและวิจัย แต่คำตอบทั้งหมดยังไม่ชัดเจนโลกยังเต็มไปด้วยความลึกลับที่เราอาจไม่สามารถเข้าใจได้ทั้งหมด สิ่งที่แน่นอนคือผู้คนที่เห็นเหตุการณ์นั้นยังจำความประหลาดใจความกลัวและความสงสัยได้อย่างชัดเจน เหตุการณ์โวโรเนสไม่ได้เป็นเพียงตำนานแต่เป็นเครื่องเตือนใจว่าจักรวาลนี้ยังคงกว้างใหญ่และเต็มไปด้วยสิ่งที่มนุษย์ยังไม่เข้าใจ และบางทีอาจมีสิ่งที่รอคอยเราอยู่ตรงเหนือฟากฟ้าเพียงเราเปิดใจและตั้งคำถามต่อความลึกลับรอบตัว นี่คือเรื่องราวของโวโรเนส ปริศนา ยู เอฟ โอ ที่ยังไม่มีคำตอบ